โอเคนะครับ ผมจะมา ปรับมาไว้สูงสุดนะเนี่ย ปรับให้สูงสุดถึงจะวิ่งได้ โอเค จะมาสอน Smart Moving เนาะ คือใช้ไงครับ คือ ผมไม่ได้ปรับเลยครับ ให้กด shift ค้างไว้ครับ เป็นการนี่คือวิธีการหมอบครับ shift ค้างไว้แล้วก็ คุณจะหมอบคือกด Control shift ไว้แล้ว Control ค้างเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับคุณจะหมอบได้ แล้วถึงจุดหมายอย่างเช่นบล็อกเดียวเงี้ยเนี่ยคอยดูนะ บล็อกเดียวมันจะคลานขึ้นนะโอเคคลานขึ้นแล้วคลานขึ้นแล้วโอเค แล้ววิธีต่อไปนี้คือถ้าคุณจะปีนขึ้นกด Control ครับ แล้วก็เดินกดเดินหน้าไว้มันจะไปเองนะครับนี่ คืออันนี้ต้องกดโดดแล้วปรับแล้วก็โอ๊ยโทษทีกดโดด Control ค้างแล้วก็ไปแล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิม shift ค้าง Control ค้างแล้วก็เดินหน้า มันสามารถเดินไปเองแล้ว อันนี้สลายไม่เกี่ยวครับอันนี้คือวิธีดำน้ำว่ายน้ำครับ คุณสามารถดำน้ำได้ว่ายน้ำได้เองไม่ต้องห่วง วิธีบินก็กด spacebar 2ครั้งแต่มันจะบินเองนะ แต่นี้ control ยากกว่าหน่อย เพราะมันต้องอัดแฟบด้วยมันเลยลำบากนิดนึง แต่แน่น แน่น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  แน่นแน่นขึ้นลงง่ายๆคือต้องกด shift spacebar ง่ายสุดแหละ โอเคโชคดีแล้ว งั้นแค่นี้ครับสวัสดีครับ